สิบข้อคิดเพื่อมีชีวิตที่เรียบง่าย หนึ่ง ชีวิตที่เรียบง่ายไม่ได้ทำง่ายสมชื่อ ใช่ว่าใครๆจะมีชีวิตที่เรียบง่ายได้ ชีวิตที่เรียบง่ายไม่ได้เกี่ยวข้องกับความร่ำรวยหรือยากจน ไม่ได้เกี่ยวกับการศึกษา หน้าตาทางสังคม ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพศหรืออายุ แต่เกี่ยวข้องโดยตรงกับวุฒิปัญญาของบุคคล เพราะชีวิตที่เรียบง่าย คือชีวิตที่ผ่านการตกผลึกมาแล้วเป็นอย่างดี ว่าอะไรคือสิ่งจำเป็น อะไรคือสิ่งไม่จำเป็น อะไรคือความสุขที่แท้จริงของชีวิต อะไรคือความสุขจอมปลอมที่แฝงความทุกข์ตามมา ถ้าปัญญามากพอแล้ว ก็จะมีชีวิตที่เรียบง่ายได้ทันที แม้ปัญญายังไม่พอ ต่อให้ต้องการชีวิตที่เรียบง่ายสักแค่ไหน ก็ไม่อาจพบกับความเรียบง่ายได้เลย ข้อสอง ความเรียบง่ายไม่ได้มาจากความต้องการความเรียบง่ายในลักษณะแฟชั่น แต่ความเรียบง่ายมาจากความคิดที่ต้องการกำจัดกิเลสของตนอย่างจริงจัง หนทางแห่งการใช้ชีวิตเรียบง่าย จึงเป็นหนทางเดียวกับการขัดเกลากิเลสของตน ความต้องการที่จะไม่ต้องการอะไรนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่เรียบง่าย สาม เมื่อทำการงานจงทำด้วยจิตว่าง อย่าทำงานด้วยความอยากมี อยากได้ อยากเป็น ความสำเร็จไม่เคยได้มาด้วยความอยาก แต่ได้มาด้วยการสร้างเหตุแห่งความสำเร็จ จงทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าด้วยพลังแห่งปัจจุบัน ขณะ อย่าได้เพ้อฝันถึงความสำเร็จที่ยังมาไม่ถึง เมื่อไม่มีความคิดปรุงแต่ง ย่อมไม่เกิดความโลภ ไม่เกิดการเปรียบเทียบ ไม่เกิดความกดดัน ไม่เกิดความหวั่นไหว การงานที่รับผิดชอบอยู่ย่อมดีขึ้นเป็นลำดับ ข้อสี่ แม้ต้องการชีวิตที่เรียบง่าย การพูดจาของเราก็สมควรทำให้เรียบง่ายด้วย คำโกหกหลอกลวง คำโฆษณาเกินจริง การวิจารณ์ที่ไร้ประโยชน์ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องปวดหัวที่ต้องตระเตรียมการ ต้องคิด ต้องใช้สมองในทางที่ผิด ง่ายที่สุด ดีที่สุด สบายใจที่สุด จงพูดแต่ความจริงที่เป็นประโยชน์ ถ้าต้องการพูดอะไรที่โกหกและไม่เป็นประโยชน์ สู้เอาเวลาไปนอนเสียอย่างดีกว่า ห้า มนุษย์เรากินเพื่ออยู่ มิใช่อยู่เพื่อกิน มีคนมากมายที่ไม่มีกิน และมีคนมากมายที่กินทิ้งกินขว้าง แม้ต้องการจะมีชีวิตที่เรียบง่าย ก็สมควรทำเรื่องการกินให้เป็นเรื่องง่ายๆด้วย เราจะมีชีวิตที่เรียบง่ายได้อย่างไร หากยังดิ้นรนแสวงหาของอร่อยกินอยู่ตลอดเวลา หก เราคือมนุษย์ผู้มีร่างกายเน่าเหม็น เพียงไม่อาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟันเพียงครึ่งวัน ความจริงก็เริ่มปรากฏ กลิ่นตัว กลิ่นปาก ตลบอบอวน หน้าตาผมเผ้าเริ่มดูไม่ได้ ความจริงเหล่านี้ ถูกเราปกปิดด้วยการแต่งหน้า ทาปาก นุ่งห่มเสื้อผ้าสวยงาม แม้ต้องการชีวิตที่เรียบง่าย เราก็ควรพิจารณาความจริงของกายอย่างจริงจังด้วย เป็นไปได้หรือไม่ ที่เราจะมีเสื้อผ้าเท่าที่จำเป็น ทาครีมประทินผิวให้น้อยลง ทำอะไรๆกับร่างกาย แต่พอดี โดยรู้เท่าทันว่าร่างกายนี้คือของชั่วคราวที่รอวันเสื่อมสลาย มนุษย์เรายึดมั่นร่างกายนี้เป็นที่สุด ทำลายความยึดมั่นในกายได้ ความเรียบง่ายของชีวิตจะไปไหนเสีย เจ็ด เมื่อโลกนี้มีคนผิดหวังมากมาย แล้วเหตุใดเราจึงหลงงมงายคิดว่าตัวเองต้องสมหวังอยู่ตลอดเวลา การรับรู้ว่าความผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดา คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ความเรียบง่ายเกิดขึ้นในชีวิต คนพิการก็มีมาก คนสูญเสียคนรักก็มีมาก สงครามมีอยู่ทุกที่ ความไม่ยุติธรรมมีอยู่ทั่วทุกมุมโลก ข้อแปด ความเรียบง่ายย่อมเกิดขึ้นทันที แม้เราตระหนักว่าคนอื่นไม่จำเป็นต้องดีกับเรา การยอมรับกับตนเองว่า ผู้อื่นไม่จำเป็นต้องดีกับเรานั้น ตัดความวุ่นวายไปได้หลายอย่าง หนึ่ง เราย่อมไม่ทำให้ผู้อื่นกดดันจากการคาดหวังของเรา สอง เมื่อเราไม่คาดหวังว่าเขาต้องดีกับเรา ย่อมเป็นอิสระจากความคิด คำพูด และการกระทำของเขาไปด้วย การไม่เอาจิตใจไปยึดกับความรู้สึกของผู้อื่น คือความสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของเราเกิดความเรียบง่าย ข้อเก้า อย่าได้สร้างวาระพิเศษใดๆขึ้นมาเลย อย่ามองหาความพิเศษจากการท่องเที่ยว อย่ามองหาความพิเศษจากการดื่มกิน จากการซื้อของที่มีราคาแพง อย่ามองหาความพิเศษจากการใฝ่ฝันถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง สิ่งเหล่านี้ ล้วนเป็นความพิเศษที่ทำให้เรากลายเป็นผู้หิวโซที่มีชีวิตซับซ้อน จงคลี่คลายชีวิตด้วยการหาความพิเศษจากสิ่งพื้นๆ ธรรมดาธรรมดา ทำสิ่งพื้นๆธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นความพิเศษสุด จงหาความพิเศษจากการเดิน นั่ง นอน ความพิเศษจากการขับถ่าย ความพิเศษจากการมองท้องฟ้า หน้าบ้านของตนเอง จงทำกิจวัตรประจำวันของตนกลายเป็นความพิเศษ ถ้าทำอย่างนี้ได้เมื่อไหร่ เราจะกลายเป็นผู้มีชีวิตที่เรียบง่าย ท่ามกลางความวุ่นวายของโลกทันที มาถึงข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่สิบ แท้จริงแล้ว สิ่งที่ต้องทำในชีวิตมีเพียงไม่กี่เรื่อง ที่เหลือล้วนเป็นสิ่งที่เราทำเพื่อสนองกิเลสของตนเองทั้งสิ้น รวบหน้าที่ให้น้อย และกำหนดสิ่งที่ต้องทำให้ชัด หนึ่ง คือการทำงานที่รับผิดชอบอยู่ให้ดีที่สุด สอง คือการปฏิบัติดีกับคนรอบข้าง และสงเคราะห์โลกตามกำลัง สาม คือการขูดเกลายุติความชั่วร้ายในใจตน แม้ใครทำหน้าที่หลักของชีวิตได้เพียงสามข้อ บุคคลผู้นั้นย่อมเป็นเจ้าของปีกสีขาวล่องหน สามารถโบยบินเหนือโลกด้วยปรัชญาแห่งความเรียบง่ายของชีวิต สวัสดีค่ะ